ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโอเคครับนี่พบกับรายการ AOG ครับนี่ลุงก็มาสอนวิธีการ ลงปลั๊กอิน Minecraft นั่นเองครับ Minecraft นะครับ ปลั๊กอิน Minecraft ก็เป็นหลายปลั๊กอินครับ ก็ คนเลิกฮัลโหลมาที่เว็บนี้ครับ นี่ เว็บนี้เว็บนี้อ๋อแล้วก็ ใส่ชื่อปลั๊กอินใส่อะไรนะล็อกอินก็ search ตรงนี้ครับ ก็จะมีปลั๊กอินเยอะแยะมากมาย เฮ้ยขอดูปลั๊กอินนี้ก็น่าหนุก ปลั๊กอินปืนครับ ดาวน์โหลดไปกดดาวน์โหลดตรงนี้ครับ ดาวน์โหลดกดดาวน์โหลดอีกครั้งหนึ่งครับ ผมก็ต้องกดบันทึกซ้ำกด แล้วก็ไปที่ เซิร์ฟเรา ลองก็ที่ปลั๊กอินแล้วก็ลากนี้เข้ามาครับ ผมก็มีปลั๊กอินอีกเยอะครับมันก็เป็นปลั๊กอิน ที่ ผมได้ ลงเอาไว้แล้ว นะครับ เพิ่มนะครับ ก็ลองไปอย่างนี้นะครับ คุณก็ลากมันเข้ามา มันยังมาไม่หมดครับเพราะว่า มันเยอะครับโอเคลากเข้ามา ครับหมดแล้วแล้วก็ลอง back ที่ back run back เอ้ยไม่ โอ้ run ไปนะครับ กด run แล้วก็รอ ให้มัน run เสร็จครับ generate โอเค done นะครับก็ done อย่างนี้ก็ ขอเอ้ยไม่ใช่ไปที่มาครับ ไปที่มาครับครับแล้วกดเตเกมไป ครับ แล้วก็เข้าที่ FGC ก็รอครับ นี้ผมก็เป็นคนสร้างเซิร์ฟเองนะครับ แล้วอินนะครับรหัสก็ ไม่บอกครับ โอเคถ้าเราล็อกอินเสร็จ ก็จะเห็นเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรมากครับ ไม่มีอะไรมาก ก็ผมก็ลงไปแล้วนะครับ นี่ก็เป็น shop นะครับ นี่เป็น shop แต่ยังสร้างไม่เสร็จครับ ตอนนี้ก็กำลังหาคนช่วย ครับ โอ้ยหลักๆเลยโอเค shop ยังทำไม่เสร็จครับ กลับกันดีกว่า นะครับ ก็ทำอย่างนี้ เอาเฮ้ย เอาค้างเลย ค้างเลยอ่ะ แบบนึง ค้างครับ บักครับ มันบัก โอเคหายบักแล้วโอเค อย่างอื่น ยังไม่เสร็จนะครับ ก็หาคนช่วย ทำอีปลั๊กอินก็คือแบบนะเล่นไป1 นาทีแล้วกดก็ได้1 บาท แต่มันมีผมนะ นี่ผมก็จะมีอยู่ต้นนี้แหละ ผมเสกอีกนั่นแหละ ก็อันนี้ก็จะเป็น ปลั๊กอินเกตนะครับ ต้องเขียนอย่างนี้ครับ ก็จะความว่านี่ก็เป็นปลั๊กอิน digital clock นะครับเป็นปลั๊กอินนาฬิกา มันจะตรงกับ เวลาของเรา เวลาคอม